ส่งซองก่อนว่าได้สีอะไร
ก่อน อ่า เราจะได้อธิบายกติกาครั้งเดียวเลยนะคะ
อ่า เปิดแล้วครับเปิดซองนะครับ
เปิดได้เลยนะคะ
เปิดซองเลย
อ่า สีเดิม
อ่า สีเดิมสีเดิม
สีม่วงค่ะ
สีเดิมสีเดิม
ค่ะประจำสีได้เลยค่ะ ประจำสีได้เลยค่ะขอบคุณค่ะ
ขออนุญาตให้ผู้บริหารอยู่หน้าสุด
ให้
อยู่หน้าสุดเลย
อยู่หน้าสุดค่ะผู้บริหารขออนุญาตเป็นหัวแถวนะจ๊ะ
อ่าอยู่หน้าสุดไปเลยนะครับกติกาของเราคือ เราจะมีลูกโป่งนะครับให้ทีมละนะครับสองลูก
สองลูก
สองลูกนะครับทีมละสองลูกแต่เราจะไม่ได้ให้ไปพร้อมกันนะครับเราจะให้ทีละลูกวิธีการส่งครับสาธิตให้ดูหน่อยฮะ
ค่ะ ใช่ค่ะขอทีมงานค่ะ
เรายืนเป็นแถวแบบนี้เนาะอ่ายืนเป็นแถวนี้ครับเราจะส่ง
เอาไปกลางก็ได้
อ่าเราจะส่งแบบนี้เราจะส่งแบบนี้พอนกหวีดมาปุ๊บปิ๊บส่ง
ส่งไปค่ะ
อ่าส่งเสร็จปุ๊บกลับหลังหันส่งสมมติส่งถึงคนสุดท้าย
ถึง ท้ายแถว
ถึงคนสุดท้ายแถวลอดวางขากลับไป ลอดวางขากลับไป
มาถึงหัวแถวนั่ง
จนถึงคนแรกนั่งทับลูกโป่งให้แตกปั้งเราถึงจะปล่อยลูกโป่งใบที่สอง เคลียร์นะเคลียร์นะ อ่าเคลียร์นะเคลียร์นะ
นะคะ โอเคทุกท่านคะตอนนี้ขออนุญาตแจ้งแถวค่ะ
อ่า
ขบวนแจ้งแถว ขบวนแจ้งแถว อ่าแจ้งแถวดูเครื่องแขนเราเพื่อความสวยงามของเราได้ไหมคะด้านหลังชนไหมจ๊ะ
ได้ได้ได้พอดี
ได้ไหมคะพอดีพอดีเป๊ะ
พอดีเป๊ะ
พอดีเป๊ะเลย
น้องทีมงานลูกโป่งใบแรกแตกก่อนค่อยปล่อยใบสองนะ
ค่ะ
อ่าโอเคนะครับถ้าไม่แตกไม่ต้องให้นะครับถ้าเสียงลูกหวีดมาแล้วให้เอาลูกโป่งมาที่ที่หัวหน้าแถวเลยส่งลูกโป่งไปเลยฮะ
อ่านะคะ เรานับความเร็วนะคะสำหรับกิจกรรมนี้
ใช่ กติกาของเรา ว่าไงครับแม่ ไม่ต้องฟังหา ขออนุญาตครับ พาไปห้องเก็บของหน่อยฮะ
อ่ะกติกานะคะ
ส่งไปส่งลอดศีรษะข้างบน
ข้ามส่งข้ามศีรษะแล้วก็ลอดวางขากลับมา
อ่าข้างข้างบนแล้วก็ลอดหลังขากลับมา
แต่ว่าถ้าทีมไหนลูกโป่งแตกระหว่างทางเริ่มใหม่นะคะ
อ่า เราต้องเริ่มใหม่เลย
ใช่ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นครับเสียงนกหวีดมานะครับเราเริ่มได้เลยนะครับเสียงนกหวีดมาเราเริ่มเลยสีไหนที่ลูกโป่งแตกครบสองใบก่อน สี่พัน สามพัน สองพันหนึ่งพัน
และหนึ่งพันค่ะ
พร้อมนะครับ พร้อมนะครับ
ถ้าพร้อมกองเชียร์พร้อมไหมคะ กองเชียร์พร้อมไหมคะ ผู้เข้าแข่งขันพร้อมไหมคะ ถ้าพร้อมแล้วก็
หนึ่งสอง
เริ่มเลยจ้าข้ามหัวไปข้ามหัวไปข้ามหัวไปข้ามไปข้ามไปข้ามไป ไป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  โอ้โหไปชมพูนะเขียวนะเขียวนะเขียวนะไปเร็วไปเร็วชมพูมาไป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 
ไปเลยมามา
เขียวไปเขียวชมพูเขียวชมพูเขียวชมพู
โอ้โห
อะไรเอ่ยมากยิ่งกว่าแข่งเรือ
เออคือผมบอกแล้วว่าสีเขียวเขาไม่ไม่เก่งเรื่อง
ไม่เรื่องเร่งอะไร
เออ
ขนาดใช่ไหมคะ
แต่ถ้าเกิดเรื่องอะไรที่แบบโลกหัวขาเขาถนัด
ไม่ใช่หมายถึงตีลังกาเอ
ขอตีลังกา
อใช่
โอเค
เออ
สีที่หนึ่งได้แก่สี
เขียว
ที่สองสี
ชมพู
ชมพู ที่สามสี
น้ำเงินค่ะ
และสุดท้ายสี
ม่วงค่ะ
โอเค นักกีฬากลับประจำที่ได้ครับผมขอบคุณมากครับสำหรับเกมนี้นะ
ขอบคุณค่ะ
อ่า
ขอบคุณค่ะขอบคุณ